สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกการต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ วันนี้อะ วันนี้อะ ตารู้สึกว่า บางคนเนี่ย มีหนี้สินใช่ไหมคะ แล้วก็อยู่ๆอ่ะ เหมือนกับ มีปิ๊งแวบเรื่องนี้ขึ้นมาว่า เออ จะปีใหม่แล้วนะ หนี้สินบางอย่างของคุณกำลังทุเลาแล้วนะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตาได้หัวข้อนี้มาก็คือ เปิดรับทรัพย์ใหม่ หนี้สินทุเลานะคะ อยากมาดูว่าไพ่อยากบอกว่าอะไรนะคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ขอเช็คพลังงานหน่อยค่ะ อืม คุณพยายามปล่อยวาง เรื่องหนี้ อืม ถ้าพูดเรื่องหนี้นะ คุณอาจจะพยายามปล่อยวางเรื่องหนี้อยู่ หรือความคิดบางอย่างที่มันไม่ดี The Devil เป็น Death เนี่ย หมายความว่า ตรงเนี้ยต้องมองนิดนึงอะนะคะว่าคุณไปพยายามกดทับ ความรู้สึกเชิงลบไว้หรือเปล่า ให้มันอยู่ใต้พรมโดยการที่แบบ เออ เดี๋ยวค่อยมาคิดเรื่องนี้ใหม่ ไปทำอย่างอื่นก่อน หรือไปสนใจอย่างอื่น แทนที่เราจะมาวิเคราะห์ตัวเองว่า เอ้ย ทำไมเราถึงยังคิดแบบนี้อยู่วะ แสดงว่าเรากลัวหรือเปล่านะ แสดงว่าเรายัง ก้าวข้ามไม่ได้อยู่หรือเปล่า โอเค ไม่เป็นไร อันเนี้ย อันเนี้ยตาบอกก่อนนะคะ อาจจะมีกรณีของคนที่ ยังไม่จบกับความคิดบางอย่างที่เป็นแง่ลบ แล้วยังคิดซ้ำคิดวนพูดซ้ำพูดวนอยู่เสมอ ก็ได้ อีกมุมหนึ่งคือบางคน จบไปแล้ว เนี่ยบอกขึ้นมาบอกตาว่า โหคุณตาได้เรียนรู้อะไรเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงิน เงินคืออะไร หรือเราคิดแบบไหนเราได้แบบนั้น ตอนนี้ใช้ชีวิตทุกวันให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็เรียนรู้บางอย่างไปด้วย ศึกษาบางอย่างเพิ่มเติมไปด้วย แล้วก็รู้สึกดีขึ้นค่ะ รู้สึกว่าเหมือนกับ เห็นแสงสว่างว่าเราสามารถหมดหนี้หมดสินได้จริงๆ มีสองพลังงาน ตารู้สึกว่าคุณนิ่งขึ้น ตารู้สึกว่า คุณเห็นว่า The Devil ที่มันขึ้นมา มันคือความกลัว ที่มันครอบงำคุณอยู่แต่ก่อนว่า เราไปตั้ง ขอบเขตอะค่ะว่า เฮ้ย มันต้องหมดหนี้ดิ เดือนนั้นเดือนนี้ อย่างที่ตาบอกทุกคนอยู่เสมอว่าถ้าสมมติว่าคุณมีการเขียนเนี่ย เขียน อ่า สิบข้อปรารถนาหรือมีการกำหนด Vision Board ก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งมีการพูดกับตัวเองว่า เอ้ย เดือนนี้ฉันหมดหนี้แน่นอน เดือนนี้ปีนี้วันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในกรณีของคนที่ตั้งวันได้เนี่ย แสดงว่าคนคนนั้นจะต้องรู้สึกไม่กดดันตัวเอง แล้วถ้ามันเกิดหรือไม่เกิด มันจะต้องเท่ากับไม่เป็นไรอะ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณมีการ self-talk มีการสร้าง vision board หรือมีการกำหนดวันที่เดือนปีเนี่ย แล้วมันเครียด มันกดดัน มันปล่อยไม่ได้อะ อันเนี้ยอาจจะไม่เหมาะที่จะกำหนดวัน ตาเห็นว่าพลังงานตอนนี้ของคุณ อาจจะยังมี The Devil เกิดขึ้นมาอยู่ แต่ตาก็รู้สึกว่าคุณมองเห็น สิ่งที่ตาจะแนะนำหรือว่าพูดกับคุณได้ก็คือว่า ตอนที่คุณมองเห็น The Devil คุณปฏิบัติกับตัวเองอย่างไรเท่านั้นเองค่ะ ถ้าคุณบอกว่าโอเค ฉันยังคิดแบบนี้อยู่ ไม่เป็นไร เริ่มใหม่นะ ไปต่อ อันเนี้ยโอเค แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเห็นว่า The Devil ก็คือความคิดเชิงลบมันขึ้นมาเนี่ย มันคืออัตตาตัวตน มีอัตตาที่ดี และมีอัตตาที่ไม่ดี แล้วคุณก็ไปยึดมันไว้ แล้วเอามาคิดไม่ดีอะค่ะ ฉันทำไม่ได้แน่เลย ฉันแก่เกินไป ฉันไม่สามารถปิดหนี้ได้ทันหรอก หรืออะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างที่มันเป็นด้านลบอะค่ะ เห็นมัน แล้วอย่าไปย้ำเท่านั้นเอง อืม มองเห็นถึงคนที่รู้สึกว่า เออ อยากปิดหนี้สักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ยังบางคนอาจจะยังขอบคุณหนี้ที่มีอยู่ไม่ได้ ตาขอบคุณหนี้เสมอที่เป็นหนี้บ้านเนี่ย เพราะว่าเขาเห็นว่าเราจ่ายไหว จ่ายได้ ขอบคุณธนาคารเสมอว่า คือเราต้องเวลาเราทำงานหรือทำบางอย่างในชีวิตอะ เราต้องมีจุดมุ่งหมายก่อนว่าเราทำเพื่อ เพื่อนะคะ เพื่อแม่ เพื่อพ่อ เพื่อครอบครัว เพื่อแฟนเรา เพื่อลูก อย่างเงี้ยค่ะ พอเราทำเพื่อได้เนี่ย เราอะจะมีชีวิตอยู่เพื่อจุดๆๆได้ แล้วเราก็จะไปต่อได้ในวันที่มันมักจะเจอกับเรื่องที่เลวร้ายอะ หรือเรื่องที่โหดร้ายนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าคุณเข้าใจอย่างที่ตาบอกว่า โอเค ยังมี The Devil อยู่ ยังรู้สึกไม่ดีกับหนี้ตรงนี้อยู่ จงเปลี่ยนเป็น The Hermit ค่ะ เห็นแล้ว เข้าใจแล้ว แล้วก็ทำทุกๆอย่างเท่าที่เราทำได้ เท่านั้นก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า เปิดรับทรัพย์ใหม่ของคุณเนี่ยคืออะไร หนี้สินอะไรบ้างที่จะทุเลานะคะบางคนมีกรณีของการขึ้นลงขึ้นศาลเกิดขึ้นอยู่ บางคนไปขอพร หรือขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุณ ให้ผ่านตรงนี้ไปได้ เอากรณีแรกก่อน หนี้สินของคุณที่จะทุเลา คือหนี้สินที่อยู่ในกระบวนการชั้นศาลตรงเนี้ยคุณต่อสู้มาตลอด แล้วจงมั่นใจได้เลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุณแน่นอน confirm นะคะ แต่ต้องเน้นย้ำว่าสิ่งนี้คุณไม่ได้ผิดนะ มันต้องอยู่ในศีลธรรม มันต้องถูกต้องตามสิ่งตามครรลองที่มันควรเป็น และสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาก็คือว่า อย่าไปใจร้อนนะคะ เมื่อไหร่ล่ะ หรือสงสัย สักทีเถอะ <laughs> ไม่ว่าเราจะคิดอะไร สิ่งนั้นมันคือความเชื่อของคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าเป็น The Hermit เมื่อกี้ ถ้าคุณเป็นได้ ปล่อยวางความใจร้อน ปล่อยวางความสงสัย ปล่อยวางความไม่ไว้วางใจ ในตัวเอง ในจักรวาล ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ และจงมั่นใจเถอะ ถ้าคุณอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง ในแบบที่มันควรจะเป็น คุณจะต้องกลัวอะไร ไม่ต้องกลัวเลยทุกคน คุณชนะตั้งแต่ขึ้นแล้ว สมมุติคุณมีเรื่องกรณีพิพาทอยู่กับใครบางคนเนี่ย แล้วเราอะไม่ได้ผิดอะไร ถูกก็ว่าไปตามถูก ผิดก็ว่าไปตามผิด อย่างที่ตาบอกก่อนหน้านี้ว่า ตอนนี้โลกของเราคือพลังงานอยู่แล้ว แต่มันไม่เคยชัดเท่ากับตอนนี้เลย ใครที่คิดไม่ดี ส่งผลถึงทันที เดือนตุลาคมคือเดือนพิพากษา ใครที่ย้อนแย้ง ปากพูดอีกอย่าง ใจพูดพูดอีกอย่าง ส่งผลทันที พลังงานโกหกไม่ได้ โกหกได้ทุกคนเลยเราอะพูดใครพูดก็ได้ถูกปะ แต่เราโกหกตัวเองไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาบอกคือหนี้สินทุเลาอะสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและคุณควรได้ในแบบที่คุณชอบทำอะมันเกิดขึ้นแน่ คุณสู้มาตลอด คุณยืนหยัดมาตลอด ขอจงมั่นใจว่าทุกอย่างเป็นไปได้เสมอนะคะ อย่าไปใจร้อนนะ อยากได้ไวๆ อยากสำเร็จไวๆ อยากให้มันจบไวๆ ยังมีคำว่าอยากอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณบอกว่ามี มันก็จะต้องยืดออกไป เพราะคุณอยากอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ว่า โอเค คุณจะเป็นราชินีถือดาบ มั่นใจ ทุกอย่างเกิดขึ้นมันมีเหตุผล ทุกอย่างเกิดขึ้น ฉันมั่นใจว่าฉันถูกต้อง ฉันชนะได้ มันจะเป็นเช่นนั้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกว่า ถ้าเธอทำดี ทำไมฉันถึงจะไม่ช่วยเธอล่ะ ไม่ต้องใจร้อนเลย ค่อยเป็นค่อยไปนะคะไปแก้ The Devil ในใจคุณก่อน เห็นไหม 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 จริงๆอ่ะ ไพ่ใบเนี้ยตกมาตั้งแต่เช็คพลังงาน กดกระดิ่ง คุณน่ะมีทรัพย์ อยู่แล้ว เดี๋ยว Wheel Fortune ขึ้นมา คุณมีทรัพย์อยู่แล้ว แต่คุณโดนริดรอนเอาไป ด้วยเหตุผลบางอย่าง ด้วยการกระทำบางอย่าง เจ็ดดาบ เจ็ดดาบอันเนี้ย ยังมีบางอย่างที่อยู่ภายในใจของคุณ ที่ยังเป็นความใจร้อนอยู่ หรืออยากจะไปไวๆ หรือการที่คุณลงทุนอะไรบางอย่าง แล้วรู้สึกว่ามันได้เงินมาง่ายอะ มันไม่มีจริงทุกคน ถ้าเรายังรู้ไม่จริง การลงทุนมีความเสี่ยงอยู่เสมอใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าอะไรที่เรายังรู้ไม่จริงอ่ะ แล้วเราไปใจร้อนอ่ะ เชื่อตามคนอื่น มันคือสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ว่า เคยเห็นคนที่มีเงินเยอะๆ แล้วเขามักจะเอาเงินไปทำอะไรที่ผิดพลาดอยู่เสมอไหมคะ เอาไปลงทุนผิดๆ โดนโกงบ้างล่ะ เพราะว่าตัวของเขาอ่ะ ลึกๆ รู้สึกว่าเราไม่คู่ควรกับเงินที่เราได้รับ เราจึงหาทางทุกวิถีทางเลย ที่จะใช้เงิน ที่จะเอาไปทำอะไรผิดๆตลอด เพราะตั้งแต่เด็กๆ หรือในอดีต อันนี้ยกตัวอย่างนะ อาจจะไม่ใช่คุณ เราเคยเห็นเหตุการณ์บางอย่างเกี่ยวกับเงินที่ไม่ดีมาแน่ๆ จนต่อ จนทำให้ในปัจจุบัน มันปลูกฝังมา มันเป็นเหมือนกับโปรแกรมอะ เราใส่อะไร ตั้งแต่วัยเยาว์อะเราเลือกไม่ได้ถูกไหมคะ ที่ ที่ตาเคยบอกเสมอว่าตั้งแต่เจ็ดขวบเนี่ย ศูนย์ถึงเจ็ดขวบ หรือเราแบบดึงดูดตั้งแต่เราอยู่ในท้องแม่เลย เราได้ยินทุกอย่างแหละ ในท้องอะ แล้วเราคัดกรองไม่ได้เขาคือเด็ก ไม่ว่าพ่อแม่จะทะเลาะกันเรื่องเงิน เงินมันไม่ดี หรืออะไรแบบเนี้ย เราต้องไปขยำดินน้ำมันก้อนนั้นคือตัวของเราในอายุเท่าเนี้ย แล้วไปปั้นหัว ปั้นรูปร่าง ปั้นคอ ปั้นแขนใหม่ คือความเชื่อ มันถึงจะฆ่าหรือแก้ตรงนั้นได้ คือคุณเคยเห็นคนที่เขา อ่า สะกดจิตไหมคะ นั่นคือการที่กำลังย้อนไปในเด็กๆอ่ะ คืออยู่ในคลื่นของทีต้า มันโปรแกรมได้ง่ายคือ ถ้าเป็นเปรียบเทียบเอาง่ายๆเลย ก่อนนอนกับตื่นนอนที่เรายังเมาเมาอยู่อะ นั่นแหละทีตา ถ้าคุณมีพลังจิตพอที่แบบสั่งได้นะ แล้วคุณเข้าถึงตรงนั้นได้อะ นั่นแหละ นั่นแหละ คือจุดเปลี่ยนเลย มันจึงมีการสะกดจิต เกิดขึ้นให้ใส่โปรแกรมใหม่เข้าไป คราวนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กับจักรวาลหรือคนที่ปกป้องดูแลคุณถามคุณว่า ลึกๆแล้วในใจของคุณ ยังมีตรงจุดไหนไหม ที่คุณรู้สึกว่า ยังหงุดหงิดกับตัวเอง ยังรู้สึกใจร้อนอยู่ เขาบอกให้คุณค่อยๆปรับ ค่อยๆแก้ไป การใจร้อนบางครั้งมันก็อาจจะดี แต่บางครั้งมันก็ไม่สามารถทำได้ตามที่เรารู้สึกปรารถนา เขาให้คุณเห็น The Devil ตรงเนี้ยค่ะ ไพ่ที่ตาเปิดเนี่ย ตั้งแต่ใบนี้เนาะ คือไพ่ Major Arcana หมดเลย จนถึงใบใต้สำรับ คุณรู้สึกว่า สิ่งที่คุณรู้สึกอาจจะหมายความว่า เมื่อไหร่ เวลาของฉันจะทุเลาหรือจะมาถึง แต่วันนี้ค่ะ เหมือนกับเขาบอกว่า คุณทุเลา ได้ ด้วยตัวเองที่อยู่ข้างในหรือยัง หมายความว่าเรายังรู้สึกว่าหนี้สินเป็นปัญหาไหม ถ้าเรารู้สึกว่าเป็นปัญหาอยู่ แสดงว่าเรายังไม่ได้ทุเลาตั้งแต่ในใจ ในใจเรายังรู้สึกว่าใจร้อน อยากให้จบ อยากให้ไปไวๆ ซึ่งบอกเลยว่าถ้าในใจของคุณยังคิดรวดเร็ว แล้วก็ใจร้อนเนี่ย มันจะเกิดได้ช้าลง หมายถึงว่าผลลัพธ์แห่งความสำเร็จของคุณจะเกิด ช้าลงกว่าเดิม แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเป็น The Hermit เมื่อกี้เลย คือพลังงานของคุณ คุณแก้จากใจตัวเองก่อน ว่า ทุกปัญหามีปัญญาและมีทางออกอยู่เสมอ และมีแสงสว่างอยู่เสมอ คุณจะสามารถมองเห็น The Devil ตรงนี้ได้ คือความคิดเชิงลบที่มันจองจำคุณอยู่ ว่าไม่ให้คุณไปไหนได้ คุณกำลังให้ The Devil อยู่เหนือตัวคุณ แต่คุณจะต้องกดทับด้วยปลายเท้าทั้งสองข้างของคุณไว้ ให้มันอยู่ใต้คุณค่ะ ปัญหาคืออะไร ปัญหาคือเศรษฐกิจไม่ดีไหม ปัญหาคือคุณคิดว่ามันไม่สำเร็จหรือเปล่าลึกๆในใจ เขาให้คุณลงไปตรวจสอบก่อนว่า ตอนเนี้ยที่หนี้สินยังไม่ทุเลาอ่ะ คุณเชื่อมั่นกับตัวเองได้แล้วหรือยังว่ามันทุเลาไปแล้ว ถึงแม้ว่า อันเนี้ยแต่กำลังแชร์เรื่องของกฎแรงดึงดูดก็คือว่า ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังไม่ทุเลา และนั่นแหละคือจุดที่กำลังบอกคุณว่าลึกๆในใจของคุณ คุณยังมองเห็นว่ามันคือปัญหา แต่คุณยังไม่มองเห็นว่าเรามีหนี้สินแล้วเราได้ประโยชน์เรื่องอะไร เรามีหนี้สินแล้วเรามีอะไร เช่น เราอยากปิดบ้านไวๆ แต่สิ่งที่เราคิดได้คือ ตอนนี้เรามีบ้านอยู่ เราได้ขอบคุณบ้านหรือยัง ที่เขากันฝนกันแดดให้กับเรา ถ้าคุณไปคิดอีกแบบหนึ่ง เปลี่ยนภายในใจให้ใจร้อนน้อยลงหน่อย ค่อยๆขยับนะคะ ขยับการเป็นให้ใจเย็นขึ้น สุขุมขึ้น วางใจมากขึ้น ปล่อยวางมากขึ้น มองเห็นว่าสิ่งลบๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย หรือมันจองจำคุณอยู่อะ มันคือเรื่องอะไร แล้วคุณไปเห็นแก่นแท้ของสิ่งนี้ว่าเขาสอนอะไร คุณจะไปเลยเนี่ย The Chariot กับ Temperance บอกตาว่า คุณจะไม่ใช่แค่ก้าวด้วยเท้าสองข้างของคุณนะคะ แต่คุณจะก้าวไปข้างหน้าด้วยพลังจิตของคุณเลย ใจของคุณเป็นแบบไหนลึกๆในใจของคุณน่ะ บล็อกอะไรอยู่ แล้วคุณไปแก้ได้อะ คุณเห็นน่ะ นั่นคือคุณจะไปโลดเลยค่ะ มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณไม่ทันตั้งตัว แล้วจะคืบหน้าชนะไวมากๆด้วย แล้วเวลาไม่มีจริง อีกแล้ว ทุกวันนี้ทำอะไรได้รับผลเลย คิดอะไรได้รับผลเลย คิดไม่ดีก็ได้รับผลเลย สังเกตนะคะ เพราะฉะนั้น เปิดรับทรัพย์ก็คือ เปิดรับทรัพย์ใหม่ในใจของคุณก่อนว่า คุณมีทรัพย์สินล้นเหลือ เปิดใจคุณก่อน ว่าคุณมี และพอคุณเปิดใจ control หรือควบคุมพลังงานของคุณ ให้เป็นแบบหยินหยางหรือสมดุลน่ะ เป็นเหมือน infinity อย่างนี้นะคะ เห็นลบมองบวก รับบวก ย้ายลบออกไปอย่างเงี้ย หรือทำทุกอย่างให้สมดุลน่ะ หนี้สินคุณทุเลาแน่นอน เปลี่ยนจากภายใน พุ่งสู่ภายนอก ก็คือถ้าคุณมั่งคั่งได้ด้วยภายใน มั่งคั่งด้วยสิ่งที่คุณเห็นกับตัวเองอะ ตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่ กลับมาคำนี้เหมือนเดิม ถ้าใครอยู่กับตามานาน อย่าเพิ่งเบื่อตานะคะ จิตใต้สำนึก ไม่รู้ว่าคุณอยู่ใน อดีต ปัจจุบัน อนาคต จิตใต้สำนึกเห็นแค่ว่าตอนนี้ คุณรู้สึกอย่างไรในทุกวัน คุณเห็นภาพอย่างไรในทุกวัน หรือคุณกลัว หรือคุณรัก คุณเห็นอะไรในทุกวัน เรื่องนั้นมันจะกลายเป็นจริง คำนี้อีกรอบหนึ่ง ทุเลาอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับภายในของคุณ ขึ้นอยู่กับตัวของคุณเอง คุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะปลดล็อก The Devil ได้ และก้าวกระโดดเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ เริ่มมาจาก ใจของคุณ อารมณ์ของคุณ นั่นเองค่ะ อืม เนี่ย ไพ่ยานโลกอยากบอกว่าอะไรคะ ฟ้าเปิด ตากำลังจะบอกว่า ฟ้าจะเปิดเมื่อคุณเปิดใจ ลอง ลองคิดก็ได้ค่ะ เขาบอกให้คุณใช้ความคิดว่า อดีตที่ผ่านมา เราคิดแบบไหนบ้าง เรารู้สึกอย่างไรบ้าง แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เอาเฉพาะที่คุณจำได้ เอาเฉพาะที่คุณรู้สึก แล้วมันดีหรือไม่ดี ถ้าคุณจะเป็นคนที่ฟ้าเปิดอยู่ตลอดเวลา คุณจะต้องมองเห็นก่อน ว่าผู้คนน่ะอื่นๆที่เขาบอกเศรษฐกิจไม่ดีน่ะ หรือบางเรื่องมันไม่ดีอ่ะ มันเป็นแค่ภาพลวงตาใช่ไหม แล้วถ้าทุกอย่างมันคือภาพลวงตา คุณสามารถใช้ความคิดตน ในการสร้างความจริงขึ้นมาจากจินตนาการให้เห็นก่อน เหมือนกับนักบาสที่ฝึกชูตบาสด้วยภาพจินตนาการ แล้วข้อมือของเขาอ่ะแข็งแกร่งขึ้น หรือเขาชูตได้ดี เป็นเปอร์เซ็นต์ตั้ง สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แค่เขาฝึกซ้อมในจินตนาการ เช่นเดียวกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะขึ้นมาตรงนี้เลยเนี่ย เขาคุ้มครองคุณอยู่แล้ว แต่แค่เขาอยากให้คุณเห็นว่า เขาอะทำงานลับหลังคุณอยู่แล้ว คุณไม่รู้หรอกว่าเขาทำอะไร แต่เขาอยากให้คุณเห็นว่า สิ่งที่มันไม่ดีอะ ที่คนอื่นบอกว่ามันไม่จริงหรืออะไรก็แล้วแต่ในเชิงลบเนี่ย มันไม่มีจริง นะคะ จงสร้างความจริงด้วยจินตนาการของคุณ นั่นเองค่ะ บริหารเวลาให้ดี ทุกวันนี้คุณจ่ายเวลาไปกับอะไร อืม กดกระดิ่งเห็นไหม คุณจะมีบรรยากาศที่ดีเมื่อคุณใช้ความคิดหรือหมุนใบพัดไปในเชิงบวก อารมณ์เหมือนประมาณว่าเวลาเราเปิดพัดลมอ่ะ คุณเคยเห็นตอนพัดลมที่มันหมุนช้าตอนแรกใช่ไหมคะ แล้วมันหมุนเร็วขึ้นน่ะ นั่นคือ แล้วสุดท้ายเราจะไม่เห็นใบพัดลม ตอนที่มันหมุนอยู่ นั่นคือสิ่งที่เราคิดค่ะ มันไวมากๆแบบนั้นแหละ ถ้าคุณคิดในด้านบวกเนี่ย คุณจะมีชีวิตในบรรยากาศที่ดี คุณจะเห็นทั้งช่องทางลบและช่องทางบวก ว่าคุณจะควบคุมภาพลวงตาหรือจินตนาการของคุณในความคิด เป็นในเชิงบวกหรือเชิงลบ พอคุณควบคุมภาพในหัวได้ว่าตอนนี้เราคิดแบบไหนเนี่ย คุณจะเจอแต่ความโชคดี นี่คือองค์พ่อออกมา อวยพร อวยชัยให้กับคุณว่า เปิดรับทรัพย์ใหม่ของตัวเองได้แล้ว และหนี้สินของคุณจะทุเลาจากสิ่งที่คุณรู้สึกกับตัวเองในทุกๆวันนะคะ มาดูกันว่าข้อความที่คนที่ปกป้องดูแลคุณอยากจะบอก คืออะไรบ้างนะคะ สักหกข้อความ รับไปเฉพาะที่ตรงที่ใช่ของทุกคนนั่นเอง เรียนรู้ในการให้อภัยเพื่อปลดกรรม จงใช้ชีวิตด้วยความรัก จงเขียนสิ่งที่เธอปรารถนาสิบข้อในทุกๆวัน จงปลูกต้นไม้ให้ถูกต้น ก็คือความคิดนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวตาอธิบายทีเดียวนะ ทุกอย่างที่เธอส่งออกไปจะย้อนคืนกลับมาเสมอ จงปลดปล่อยตัวเองจากอดีตและอนาคต โห กดกระดิ่งนะคะ เชื่อมโยงกันสุดๆ ตาจะบอกว่าการให้อภัยอ่ะ มันไม่ได้ทำให้คนอื่นดีขึ้นนะ แต่มันทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น คุณยังให้อภัยอะไรไม่ได้บ้าง ไม่เป็นไรค่ะ พอคุณให้อภัยหมายความว่าพลังงานคุณอัพขึ้นละ แล้วก็ถ้าคุณใช้ชีวิตด้วยความรักเนี่ย คุณจะดึงดูดได้มากกว่าเหลือกินเหลือเก็บอีก คลื่นแบบไหนได้รับแบบนั้นถูกไหมคะ ถ้าคุณใช้ชีวิตด้วยความเกลียดชัง ความเครียด คุณก็จะเครียดทุกๆวันเลยนะคะ จงมองให้ออกนะคะทุกคน แล้วก็สิบสิ่งที่ปรารถนาคือที่ตาเขียนทุกวันเนาะ ฉันเป็น ฉันคือ ฉันได้รับเริ่มต้นประโยคนะคะ ลอง ลองไปเขียนดู ประโยคนั้นควรจะไม่มีคำไหนที่ขาดแคลน และเมื่อคุณคิด ตอนนี้คุณปลูกต้นไม้แบบไหนอยู่ ต้นไม้บวกหรือต้นไม้ลบ ก็คือการที่คุณเอาพลังโฟกัสไปจดจ่อตรงไหน ต้นไม้ต้นนั้นจะเติบโตใหญ่ขึ้น ก็มองให้เห็นด้วยนะคะ ทุกอย่างที่คุณคิดหรือส่งออกไปคลื่นแบบไหนได้รับกลับมาแบบนั้น เพราะทุกอย่างคือพลังงาน และจงปลดปล่อยตัวเองจากอดีตและอนาคตและอยู่กับปัจจุบันขณะเยอะๆ เพราะเราสร้างอนาคตจากปัจจุบันนั่นเองค่ะ นี่คือเรื่องราวของคน Random นี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเสมอนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing ฮิวใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by Ta ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ วันนี้ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ